โอเคครับผม สวัสดีน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่อง I Am Love นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมวันนี้นะครับผมพอดีนะครับผม พี่ดันเติมเกมไปเมื่อวานใช่ไหมสามสิบกว่าบาทนะครับผมแต่วันนี้นะผมมีกิจกรรม top up มาใหม่นะผมเป็นกิจกรรมเติมเพชรนะผมแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ได้ไอวอชิบะแล้วอะ เฮ้ยไอวอชิบะมามาเฉยเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยจัดนะผมสำหรับไอวอชิบะเนี่ยปะ คือพี่อยากได้มานานมากดูเซิร์ฟนอกแล้วแล้วก็ภาวนาให้มาขายเซิร์ฟไทยแบบโอ้โหแบบเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาใช่ไหม แล้ววันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับน้องๆในบัญชีพี่ทั้ง wallet แล้วก็ <laughs> ทั้งใน wallet แล้วก็ในธนาคารแม่งเหลือศูนย์บาทนะครับผมแต่ว่า ด้วยด้วยความช่วยเหลือของแอดมินนะผมก็เลยไปหาผู้สนับสนุนมาให้พี่ <laughs> วันนี้ขอบคุณนะผมผู้สนับสนุนใจดีนะครับผมจากน้องเต้เต้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นสลิป ให้เลยหนึ่งร้อยบาทนะครับผมยังไงก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนคลิปนี้นะครับผม นี่คือแอบแม่เติมนะผม อี พี ที่สามแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเติมทั้งหมด เก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเนาะ <laughs> โอเคผมสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราในคลิปนี้เป็นน้องเต้เต้นะครับผมแล้วก็จะเติมไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากฮะกดใช้ไปเลย หมุนนานจังเลยฟึบ มายัง นี่ ขึ้นมาแล้วอุ้ย น่ารักอยากได้มานานแล้วว่ามันน่ารักมากเลยอะดูดิ แล้วตัวมันเบิ่มเลยมันอ้วนมากเลยอะ <laughs> ไม่เคยอยากได้ไอวอลไหนเท่านี้เลยยกเว้นไอวอลเขียวนะอีกอันหนึ่งอะเป็นสองอันที่พี่แบบชอบมากเลยแล้วโอ้โหขอบคุณ จี เอ็ม ที่ไม่ทำกิจกรรมที่หนักหนาเกินไปนะครับผมถ้ามันมากิจกรรมหนักกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ไม่โดนนะแต่ว่าโอ้โหมาในกิจกรรม top up แบบนี้จะรออะไรกันอยู่ล่ะครับถูกที่สุดแล้วนะ ไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้วนะครับผมเนาะอืมพอได้เสร็จก็จะหายไปนะครับผมสำหรับหน้ากิจกรรมนะผม ส่วนเพชรที่เหลือเดี๋ยวพี่มา วันนี้นะครับผม พี่มีนัดล้างตากับเจ้าชุดนี้อยู่นะครับผม เราจะซื้อนี้ไปสิบใบนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะไปเอา อีโว สักสองใบนะครับ เอา อีโว สองใบ พอแล้ว เดี๋ยวอีกร้อยเพชรเก็บไว้เล่นกิจกรรมอื่นนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มหา พี่อยากได้ skin เอส วี ดี ตัวหนึ่งในตู้เนี้ยครับ อ่ะ จะเป็นตัวม่วงก็ได้นะ แต่ส่วนตัวอยากได้ตัวนี้มากกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม เราก็จะเอา อี โว มาขั้นดวงเรานะสำหรับคลิปนี้นะครับผม เราจะเอา อี โว มาขั้นดวงเนาะ ดูซิว่าอยากได้หรือเปล่า มาดูซิว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ ไป ไปเลยทีละอัน สุ่มละอันสอง เอาบัตรไดมอนด์มาหนึ่ง ไปครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ โอ้โห มา ไป เราไปลุยกับเจ้านี่เลยครับผม พี่ไม่ได้หวังว่าจะเอาตัวใหญ่นะผม พี่ขอแค่ เอส วี ดี สักกระบอกหนึ่งนะผม เพราะว่าพี่ขาดมากๆนะ เอส วี ดี นะครับผม ไป สิบครั้งไปเลย เฮ้ย ว้าว อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยน้องๆ โอ้ได้ปืนแถมมาทั้งสองกระบอก โอ้ดวงดีจังเลยวันนี้ เอ้ย สองคลิปแล้วนะ สองคลิปแล้วนะ อยากได้อะไรก็ได้เนี่ย อย่าสองคลิปแล้วนะ เฮ้ย เพชรน้องเต้เต้มันน่ารักอย่างนี้นี่เองว่ะ ยังไงก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากน้องเต้เต้ด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะผมทำให้พี่ได้ทั้ง ไอซ์วอชิบะ นะครับผม แล้วก็ได้ทั้ง เอส วี ดี ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมบอกเลยว่า แต่ for donation ครั้งนี้มากๆนะน้องชาย นี่ได้ตัวนี้มาด้วยนะ แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผมใส่ไปเลย ก็มาดีครับ จะแน่นไปไหนครับ ไอดีสกินปืนรหัสนี้จะแน่นไปไหน <laughs> โอเคครับผมยังไงถ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมใครอยากให้พี่มาแอบแม่เติมแบบนี้อีกก็ สนับสนุนน้ำลายเยอะๆนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้จะไปแคะที่ไหนมาเติมแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับผู้สนับสนุนในคลิปนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผมน้องเต้เต้นะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมไปละครับ